ขอโทษและขออภัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ในคลิปการลองขับ Mercedes
อ่าผมขอทำคลิปนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบดูดูรีวิวรถนะครับ ดูพวกเกี่ยวกับวงการยานยนต์นะครับ ซึ่งผมดูหลายช่องนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นช่องของโคกี้พีนะครับ ช่องของพี่มินนะครับ Drive Auto Box นะครับ แล้วก็ช่อง autolifethailand นะครับของพี่นิธิท้วมปฐมที่ดำเนินรายการนะครับ ซึ่ง ทุกช่องผมดูหมด เอ่อผมชอบดูอัปเดตเกี่ยวกับรถนะครับ ชอบดูนู่นดูนี่นะครับ ซึ่งคลิป Mercedes เอ เอ็ม จี ห้าสิบสาม นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ ที่ผมดูนะครับ แล้วผมก็รู้สึกเหมือนทุกๆคน ซึ่งผมเองก็รู้สึกนะครับ เหมือนที่เพื่อนๆหลายคนรู้สึกนะครับว่าเอ่อการรีวิวรถนะครับขับเร็วเกินไปไหมนะครับ ซึ่งคลิปที่ดราม่านะครับจะเป็นคลิปนี้นะครับ ก็เรื่องการใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ ก็มีดราม่าขึ้นมานะครับ ซึ่งพี่นิธินะครับก็ได้ออกมาขอโทษเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ ผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่า ผมชื่นชมมากนะครับทำผิดกล้ายอมรับผิดนะครับกล้าออกมาขอโทษ ผมชื่นชมพี่นิธิมากนะครับ คลิปนี้ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับก็จะมีแฟนเพจนะครับของ autolifethailand นะครับของพี่นิธิท้วมปฐมเองนะครับ ผมว่าเขาเข้าใจนะครับ ผมตามอ่านคอมเมนต์เยอะมากนะครับ เขาชื่นชมพี่นะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ก็ชื่นชมพี่นิธินะครับ ที่แบบเออถ้ารู้สึกว่าเป็นการทำผิดจริงนะครับ ก็กล้าออกมายอมรับผิดกล้าออกมาขอโทษนะครับ ซึ่งซึ่งเท่มากนะครับ ซึ่งซึ่งแมนมากนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไปฟังคลิป ของพี่นิธิท้วมปฐมนะครับ autolifethailand นะครับ ที่ออกมาขอโทษเรื่องนี้นะครับ ที่ ทุกคนนะครับต่างชื่นชมว่าเป็นการขอโทษที่ เท่มากนะครับ น่าชื่นชมมากครับผม
สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand ดอท ที วี ทุกท่านครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ครับผมนิธิ ท้วมปฐมนะครับขออนุญาตออกมาขอโทษและขออภัยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องราวที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในคลิปการลองขับ Mercedes เอ เอ็ม จี ห้าสิบสาม นะครับในเนื้อหาดังกล่าวในคลิปดังกล่าวมีพฤติกรรมการขับขี่ที่เร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดสุ่มเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ชุมชน ผมขอโทษครับผมขอโทษจากใจ ยอมรับความผิดที่เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอสัญญาว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ผมทำผิดผมยอมรับผิดและขอบคุณทุกเสียงคอมเมนต์ขอบคุณเพื่อนๆเพจในวงการยานยนต์ที่นำเสนอประเด็นนี้ขึ้นมาเราได้รับทราบข้อผิดพลาดของเราผมนิธิ ท้วมปฐมในวันนี้ ขอโทษท่านผู้ชมจากใจขอโทษแฟนๆทุกท่านจากใจ จะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก และเราขอสัญญาครับว่าคลิปต่อๆไป จะเป็นคลิปที่สร้างสรรค์และ ท่านผู้ชมเชื่อใจได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสผม มาชี้แจง ขอบคุณมากๆที่ยังรับฟังและขอโทษจากใจ จากนิธิทมถมและ autolifethailand ดอท ที วี ครับ ขอโทษครับ